น้องมารวยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยขนก็จะสวยฟูฟ่องแบบนี้นะคะท่านผู้ชม น้องมารวยโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยหนูสวยไหมยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้นลูกยืนขึ้น มารวยยืนขึ้นลูก Good girl you look beautiful สวัสดีค่ะวันนี้น้องมารวยมาอาบน้ำนะคะ Good girl น้องมารวยอาบน้ำนะคะวันนี้เป็นอาบน้ำรอบที่2นะคะ อาบเดือนละครั้งนะคะ เห็นไหมลูกจะได้สะอาดนะหนูนะ หนูจะได้หอมๆนะคนเก่งของแม่ น้องมารวยเห็นไหมคะเนี่ยวิธีอาบน้ำให้น้องแมวต้องให้เขาเกาะตรงนี้นะคะห้ามหันหน้าเข้าหาเรานะคะไม่งั้นเขาจะข่วนเรานะคะนี่จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้นะคะ จับตรงนี้นะคะลูก หนูเก่งมากๆอันนี้เป็นยาสระผมของแมวโดยตรงนะคะนี่นะคะ นี่ไม่มีกลิ่นนะคะผสมกับน้ำอุ่นนะคะ อุ๊บ ห้ามเอายาสระผมนะคะ โดยตรงนะคะไม่งั้น ถ้าเกิดเราเอายาสระผมล้างไม่เกลี้ยงนะคะเดี๋ยวน้องแมวเขาจะเลียขนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้น้องแมวเราไม่สบายได้ท้องเสียได้นะคะนี่อันนี้เราผสมน้ำนะคะผสมน้ำ เอายาสระผมผสมน้ำก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะคะ ระวังอย่าให้เข้าตาเขานะคะอย่าให้โดนตาเขานะคะ เนี่ยค่ะ จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้นะคะ คนเก่งเนี่ยนะคะ ทำความสะอาดน้องแมวนะคะเดือนละครั้งนะคะ ถึงแมวไม่ได้ออกนอกบ้านนะคะแต่ว่าเขาก็ต้องทำความสะอาดนะคะ โอเคนะลูกนะ แม่ตัดเล็บให้หนูเรียบร้อยแล้วหนูก็อาบน้ำนะลูกนะเดือนละครั้ง ค่าน้ำไม่แพงหรอกลูกเดือนละครั้งแม่อาบ วันละ2 รอบเลยหนูอาบแค่เดือนละ2 ครั้งไม่เป็นไรนะคะคนเก่งของแม่นะ คนเก่งเอาจับตรงนี้ลูกจับตรงนี้ นี่สวัสดีค่ะท่านผู้ชม หนูมารวยอาบน้ำครั้งที่2นะคะ ครั้งแรกไม่ได้ทำคลิปนะคะ เนี่ยค่ะพอเอายาสระผมนะคะล้างน้อง ให้ทั่วตัวแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งยาสระผมเนี่ยนะคะกับน้ำนี่นะคะแชมพู ไว้ประมาณ1 นาทีครึ่งนะคะก่อนที่เราจะล้างเนาะ โอเคนะลูกนะเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะลูกนะ คนเก่งของแม่โอ้ยเป็นไงคะน้องมารวย น้องมารวยอาบน้ำเสร็จแล้วน้องก็มารวยก็ไปเป่าผมนะลูกนะ เห็นไหมไม่เป็นไรนะลูกนะ เห็นไหม คนเก่งของแม่ล้างมือนะลูกนะล้างเท้า ล้างมือล้างมือลูกล้างมือ คนเก่งของแม่ล้างมือค่ะล้างมือเห็นไหม เนี่ย ไม่หนาวเลยเห็นไหมลูกน้ำอุ่นนะลูกนะ อ้าวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร คนเก่งคนเก่ง เนี่ย เห็นไหมนะคะ ยาสระผมนี่ไม่มีกลิ่นนะคะแบบไม่มีกลิ่นนะคะ อย่าให้โดนตาเขานะคะ ล้างก้นล้างก้น ไม่ล้างก้นนะลูกนะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ล้างประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยนน้ำนะคะเปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำสะอาดมาล้างตัวน้องนะคะเอายาสระผมออกนะคะกันน้องเขาเลียนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากนั้นเราจะเอาผ้านะคะ ผ้าขนหนูนะคะที่ซับน้ำดีๆนะคะ มาห่อให้น้องนะคะ เราจะพยายามจะเช็ดน้ำนะคะ <laughs> เก่งจังเลยลูกพยายามจะเช็ดน้ำนะคะออกจากตัวน้องแมวให้มากที่สุดนะคะก่อนที่เราจะไปเป่านะคะ เก่งมากลูกเห็นไหมท่านผู้ชมบอกหนูเก่งไหมคะเห็นไหมลูกนะไม่เป็นไรนะคะคนเก่งของแม่เห็นไหม คิด อุ้ยเห็นไหมลูก เนี่ยหนูสวยนะหนูสวยนะคะ ลูกไม่เอานะลูกนะ ค่ะแล้วก็จะเช็ดนะคะเช็ดน้องพยายามเช็ดน้ำออกให้หมดมากที่สุดยิ่งดีนะคะแล้วเราก็จะเอาน้องไปเป่านะคะ ใช้ไดร์เป่าใช้ความแรงแบบไม่ต้องร้อนมากนะคะเอาแค่อุ่นๆนะคะ ค่อยๆเป่าน้องแล้วก็หวีผมน้องจนกว่าจะแห้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนน้องมารวยแห้งแล้วนะคะ เก่งมากลูกเก่งมากนี่ค่ะเป่าขนน้องมารวยนะคะแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะค่อยๆเป่าค่อยๆหวีไปนะคะไม่ได้ทำ วิดีโอให้ดูนะคะเพราะไดร์เขาอาจจะเสียงดังเนาะก็เลยแบบมาถ่ายดูตอนเสร็จนะคะนี่นะคะ น้องมารวยขอบคุณนะคะท่านผู้ชมหนูสวยไหมคะขนสะอาดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจหนู ขอให้ทุกคนรวยๆเหมือนชื่อหนูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย Good girl สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ รวยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย ขนก็จะสวยฟูฟ่องแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม น้องมารวย โชว์หน่อยลูก โชว์หน่อยหนูสวยไหม ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้นลูก ยืนขึ้น มารวย ยืนขึ้นลูก Good girl, you look beautiful. Well done. Good girl, darling. Good girl. You look beautiful. I love you. Bye bye.